ยินดีต้อนรับกลับมาที่ RevForge แหล่งรวมเรื่องราวของรถรุ่นใหม่ล่าสุด นวัตกรรมที่ร้อนแรงที่สุดและอนาคตขององค์การขับขี่ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในรถยนต์และอยากรู้ลึกก่อนใคร บอกเลยว่าคลิปนี้คุณไม่ควรพลาด เพราะวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกโตโยต้าที่เพิ่งเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ โตโยต้า ยาริส กาลี โคโรลล่า ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่ซีดานคอมแพคธรรมดา แต่เป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของความคุ้มค่า ความพรีเมียมและความล้ำสมัยมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เมื่อพูดถึงชื่อยาริสและโคโรล่าหลายคนจะนึกถึงความทนทานประหยัดและการเป็นรถยอดนิยมทั่วโลกทั้งสองรุ่นถือเป็นตำนานของโตโยต้าที่มียอดขายถล่มทลายมาตลอดหลายทศวรรษ ด้วยความเรียบง่ายและใช้งานได้จริง แต่ในรุ่นใหม่นี้ โตโยต้า ยาริส กาลี โคโรล่า ปี สองพันยี่สิบหก ได้นำ ดี เอ็น เอ ของทั้งสองมาผสมผสานเป็นรถคอมแพคยุคใหม่ ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองรุ่นใหม่ แต่ยังคงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือที่โตโยต้าขึ้นชื่อทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะผสานกันอย่างลงตัว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกสิ่งแรกที่เห็นชัดคือหน้าตาที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ที่ได้แรงบันดาลใจจากรุ่นพี่ในตระกูล พร้อมไฟหน้าเลดที่เพรียวคมยาวไปถึงซุ้มล้อด้านข้าง ตัวรถเตี้ยลงกว้างขึ้นและดูสปอร์ตยิ่งกว่ารุ่นยาริสเดิมแต่ยังคงขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการขับในเมือง ลายเส้นตัวถังถูกออกแบบให้มีความลู่ลม ลดแรงต้านอากาศเพิ่มความประหยัดและเสริมสมรรถนะด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดแบบเรียวยาวพร้อมกันชนที่ดูโฉบเฉี่ยว สลัดภาพเดิมๆของยาริสที่เคยเป็นรถเรียบง่ายออกไปหมด มองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่าฐานล้อถูกยืดออก ทำให้รถดูสมดุลมากขึ้นและมีพื้นที่ภายในเพิ่มขึ้น โดยที่ไม่เสียความคล่องตัวในเมือง ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมบุคลิกที่ดูหรูหราขึ้นโดยรวม ภาพลักษณ์ที่ได้คือทั้งล้ำอนาคตและเข้าถึงง่าย เหมาะทั้งกับคนซื้อรถคันแรกหรือคนที่ชอบความสปอร์ตแบบกระทัดรัด เมื่อก้าวเข้ามาภายในจะสัมผัสได้ถึงความก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยีและความสะดวกสบายโตโยต้าออกแบบห้องโดยสารใหม่หมดเน้นความมินิมอลความเชื่อมต่อและคุณภาพสิ่งแรกที่เห็นคือจอแสดงผลดิจิทัลกว้างที่รวมมาตรวัดและจอกลางเข้าด้วยกัน ภาพคมชัดใช้งานง่ายและลื่นไหลระบบ Infotainment รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อมด้วยฟีเจอร์ Connected Car รุ่นใหม่ที่ล้ำกว่าเดิมมีระบบสั่งงานด้วยเสียงผู้ช่วยขับขี่ที่ใช้ เอ ไอ และระบบนำทางผ่านคลาวด์ วัสดุในห้องโดยสารดีกว่าที่เคยคาดหวังจากรถระดับนี้ มีทั้งวัสดุสัมผัสนุ่มเบาะผ้าและหนังสังเคราะห์ให้เลือก พร้อมไฟแอมเบียนที่ปรับสีได้เพิ่มบรรยากาศที่ทันสมัยและหรูหรา ฐานล้อที่ยาวขึ้นก็ทำให้พื้นที่นั่งด้านหลังโปร่งกว่าเดิม เหมาะสำหรับครอบครัวอีกทั้งยังเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้ใช้งานจริงได้มากขึ้น ขุมพลังใต้ฝากระโปรง โตโยต้า ยาริส กาลี โคโรลล่า ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมทางเลือกหลายแบบเพื่อตอบโจทย์ทั้งเรื่องความประหยัดและอนาคตแห่งการขับเคลื่อน รุ่นเริ่มต้นใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สาม สูบปรับจูนใหม่ให้เงียบและประหยัด ขับในเมืองได้สบายส่วนไฮไลท์จริงๆ อยู่ที่รุ่นไฮบริดที่ใช้เทคโนโลยี Hybrid Generation ที่ ห้า ของโตโยต้ารวมเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ทั้งความประหยัดความแรงและมลพิษต่ำขับนุ่มเงียบเร่งทันใจและช่วยลดค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันได้มาก สำหรับบางตลาดโตโยต้ามีแผนจะปล่อยรุ่นเทอร์โบให้เลือกด้วย เพื่อเอาใจคนที่ชอบการขับขี่เร้าใจ เรียกได้ว่ามีครบทุกแนว ตั้งแต่คนเน้นประหยัดคนรักเทคโนโลยีไฮบริดไปจนถึงคนที่อยากได้ความแรง สมรรถนะการขับขี่ก็พัฒนาใหม่หมด ใช้แพลตฟอร์มที่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำขึ้น ช่วงล่างปรับปรุงใหม่ตัวถังแข็งแรงมากขึ้นส่งผลให้ควบคุมรถได้แม่นยำขึ้น เกาะถนนดีขึ้นและนั่งสบายกว่าเดิมไม่ใช่แค่การขับจากจุด A ไป B แต่เป็นการขับที่สนุกขึ้นด้วยซึ่งถือว่าเหนือกว่ารถในกลุ่มเดียวกัน ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มเช่นเคยรุ่นใหม่นี้มาพร้อม Toyota Safety Sense ที่รวมระบบช่วยเหลือผู้ขับหลายอย่าง เช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนและอ่านป้ายจราจรรุ่นท็อปยังได้ Blind Spot Monitor และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาโตโยต้าทำให้เทคโนโลยีที่เคยอยู่ในรถหรูมาอยู่ในรถคอมแพคที่ทุก